แต่ที่เต็นท์เรายินดีสอนให้นะครับ
มุกไม่ห่วงค่ะ
คือไม่รู้จะพูดอะไรดีคันนี้เพราะว่ามัน เพียบพร้อมสวัสดีครับผมดอสนะฮะจากดีพนรัตน์1999ครับ Fortuner นะครับคือผมพยายามจะพูดคัดสรรคำพูดให้ดีที่สุดเพราะว่าผมได้บอกกับมุกว่า คือไม่รู้จะพูดอะไรดีคันนี้เพราะว่ามัน เพียบพร้อมไปซะทุกอย่างแล้วก็ได้ข่าวว่าคันสีฟ้า นะทุกคนน่าจะไม่เคยเห็นเดี๋ยวน้องมุกขึ้นรูปให้ดูนะครับคันนั้นก็ ปล่อยไปแล้ว1คันกำลังจะปล่อยนะครับอันนี้เป็นคันสีดำอันนั้นเป็นเกียร์ธรรมดาขับ4อันนี้เป็นเกียร์ออโต้ขับ4อันนี้เนี่ยได้ล้อแม็ก1ชุดเลยนะครับแล้วก็ สภาพด้านหน้าเนี่ยไม่มีตำหนิเลยสักนิดเดียว สำหรับใครที่อยากจะเปลี่ยนรถเป็นรถใหญ่เนี่ย สามารถเอารถเก๋งมา turn กับเราได้นะครับ แล้วก็ ขอฝากไว้นิดนึง สำหรับใครที่มีครอบครัวเยอะอันนี้เป็นรถ7ที่นั่งนะฮะ ซึ่ง หายากมากนะครับกับสภาพแล้วก็การใช้งานที่สมบูรณ์แบบนะ แล้วก็ใครกังวลเรื่องอะไรเนี่ยไม่จำเป็นต้องกังวลเพราะว่าคันนี้สามารถเอารุ่นอื่นๆมาแทนได้นะครับแล้วก็ราคาไม่แรงเดี๋ยวนี้เนี่ยผมเพิ่งได้ข่าวมาใหม่ๆว่ากระแสการซื้ออะไรมือหนึ่งมันจบแล้วมุก
Wow.
ตอนนี้มือสองกำลังมาลองดูนี่ เกียร์ออโต้บวกเกียร์โฟนะครับ แล้วก็ เบาะเนี่ยไม่มีขาดเลยสักนิดเดียว รถใช้งานกัน2คนสามีภรรยาครับ นะฮะ แล้วคุณจะเห็นว่าเครื่องเสียงเนี่ยเขาเปลี่ยนมาใหม่ นะแผงประตูสภาพดีมาก คือผมไม่รู้จะพูดยังไงแต่ว่าคันนี้ไม่มีตำหนิเลยนะ แต่ถ้าใครไม่ชอบหน้าเก่าเนี่ยหรือว่าหน้าแรกๆเนี่ยก็อาจจะไม่ถูกใจแต่ว่าถ้าใครเน้นใช้งานอย่างเดียวจะเอาไปแต่งเพิ่มขับสี่อย่างเงี้ย ไปแต่งขึ้นเขาไปเปลี่ยนล้อไปทำช่วงล่างใหม่ให้เป็นออฟโรดเงี้ยก็แนะนำเลยแต่ก็ไม่อยากให้ทำเพราะว่าเสียเงินเยอะให้ขับแบบนี้ดีกว่าแต่ถ้าใครเลือกที่จะเอารถ ไปทำงานต่างจังหวัดให้ภรรยาขับหรือว่า ให้ลูกช่วยขับด้วยอันนี้แนะนำเลยนะครับไปต่างจังหวัดก็คือสบายดีมากแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหน Fortuner คือ Fortuner นะครับที่ ใช้งานได้ทุกสถานการณ์ผู้หญิงก็ขับได้ดูไฟท้ายกัน ไฟท้ายแดงก่ำใสกิ้งทั้งคู่เลยนะ แล้วก็ตัวนี้ได้เป็นตัว V เลย มุกคือ ถึงแม้ว่าไฟท้ายหลายคนจะใช้ไม่เป็น แต่ที่เต็นท์เรายินดีสอนให้นะครับ เนี่ยดู เบาะแถวหลังมีมาให้พร้อมสำหรับใครที่มีสมาชิกครอบครัวเยอะนะครับ
ตรงนี้แทบไม่มีริ้วรอย
ไม่มีริ้วรอยสักนิดเดียว เนี่ย ไม่มีชนเลย ทรงก็สวยนะ รอยขีดข่วนไม่มีเลย เรามาดู อาร์คกัน คานหน้าก็สวย ทุกคนอาจจะเห็นว่าผมเงียบๆหน่อยนะครับ เพราะว่ารถคันนี้ดีมาก แทบจะไม่ต้องพูดอะไรเลย แผ่นเพจอยู่นู่น อยู่ที่ว่าเราชอบหรือไม่ชอบเท่านั้น ตอนนี้ผมเข้าฌานนะ อยู่ในสมาธิ เป็นผู้ถือศีลคนคนหนึ่ง ครับ ผมจะหยุดความรุนแรงแล้ว หลังจากนี้คลิปต่อไปจะเบาลง เบาลง เบาลง จน สงบนะครับ ใจเราจะสงบขึ้นสำหรับ Fortuner คันนี้นะครับ ราคาเนี่ย 327,000 บาท 327 เกียร์ออโต้บวกเกียร์โฟ ผ่อนหมื่นนิดๆเท่านั้นนะครับ ผ่อนได้ก็โชคดีแล้วนะฮะ แล้วก็ สนใจเนี่ยสามารถทักมาเลยที่ LINE @dd34 นะครับ หรือมาลองขับได้ที่รามคำแหง 164 ริมถนนใหญ่ติดปั๊ม PT นะครับสำหรับใครที่เปิดไฟเลี้ยวไม่เป็นเรายินดีจะสอนให้เหมือนเดิมนะครับสำหรับคันนี้แล้วก็มีรถสามารถมาเทิร์นกันได้นะครับ วันนี้ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ